น้องมีตังค์จะเลือกอันไหนครับ
อันนี้ใส่สร้อยตามมไปแล้วนะคะ เอาอันนี้นะคะ เอาอันนี้นะคะ เปิดเลยนะคะ เอา มันมีสร้อยอีกแล้ว
ทำดีๆทำดี
สร้อยมันวบออกมานะคะ เหลือแกะ เอาไหนดีนะ เอาสร้อย สร้อย โอ้ย อันนี้มองก่อนเลยนะคะ อันนี้คือที่ตามมมีซีสูโค อันซัมมียันยูมีซี ใส่เลยนะคะ ใส่สองข้างเลยนะคะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ ค่ะ
ๆใส่เลย
เอาอันนี้
ทำไมไม่ใส่เลยล่ะ
เอาแกะก่อนนะคะอัน ให้หนูแต่งงาน